キリト君が愛し
โหดูดิ
生きたこの世界は
ความแตกต่างอะ
私が守る。
อลังปะอลังการงานสร้าง โอ้ว้าว ยังสวย อ่าซึ่งต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยใครที่เคยเล่นมาก็พอจะทราบเนาะว่ามันต้องทำยังไง เพื่อนๆอยากให้ผมเปิดฝั่งไหนก่อนครับ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา เลือกเอา ผมจะให้ทางบ้านเป็นคนเลือกนะครับ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา ซ้ายสอง ขวาสอง ซ้ายสามแล้วครับ ขวาสามเหมือนกันฮะ ตอนนี้ยาวไป ยาวไป ขวาทุกชั้นบอกเลยได้แน่นอน ขวา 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 ขวายาวไป ตอนนี้เหมือนขวาจะเยอะกว่า มันไม่มีตรงกลาง ฮัลโหล ฮัลโหล ขวาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ มีคนบอกขวาครับ งั้นเราจัดไปครับ ขวาครับ สาม สอง หนึ่ง ไม่ต้องแสดงอีก อีโมจิครับ เราสามารถผ่านชั้นแรกไปได้ครับ โดยที่ไม่ต้องกดครั้งที่สองครับ สุดยอดเลย เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย ถือว่าดวงดีว่ะ เออ เดี๋ยวเราไปลุยกลางกันดีกว่านะ จัดไปครับ ตรงกลางเลยฮะ สาม สอง หนึ่ง อันนี้คืออะไร อันนี้คือแป๊ก อันนี้คือแป๊ก ฮัลโหล อันนี้คือแป๊ก ฮัลโหล อ่ะ รอบที่สอง ขวาร้ายซ้ายดี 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 ซ้ายใช่ไหม เพราะว่ารอบแรกเราเอาขวาไปแล้ว รอบนี้ผมลองเอาซ้ายดูดีกว่านะครับ รอบนี้ของจริงครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โห สังหารบอสสำเร็จครับ เอาว่ะ อยากจะเจ็บมากกว่านี้อ่ะทุกคน แต่แม่ง easy อ่ะเพื่อนเพื่อน เอาว่ะ ขึ้นไปชั้นที่สามแล้วครับ ขึ้นไปชั้นที่สามแล้วฮะ ชั้นที่สามมันจะมีทั้งหมดสี่ห้องนะฮะ สี่ห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาเบอร์ไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย มีแต่คนบอกขวาล่างว่ะ ทำไมวะ ขวาล่าง ขวาล่าง ขวาล่างเต็มไปหมดเลยว่ะ เอาว่ะ อยากจะวัดใช่ไหม ขวาล่าง อยากจะเจ็บก็ลองดูฮะ อยากจะรู้ก็ดู ก็ดูกัน ขวาล่าง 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 เบอร์สามยาวไป เบอร์สาม สาม สอง หนึ่ง
เหมือนมึงเหวออะ
ไม่ได้ เอาไปเก็บนะเบอร์สามอ่ะ อันนี้ไม่ ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ผ่านนะฮะ โอ้วันนี้ครับ คิลเลอร์เขาบอกเบอร์สองส่งมาให้ห้าสิบดาว เพราะฉะนั้นเราเลือกตามคนที่ส่งดาวให้เยอะที่สุดแล้วกัน รอบนี้ผมจะเลือกเบอร์สองให้กับคนที่ส่งดาวมาก่อนละกันนะฮะถือว่าเป็นผู้ ผู้ที่ ช่วยสนับสนุนทางด้านคูปองให้กับเรา มาเราจะเลือกเบอร์สองให้กับเขานะครับสาม สอง หนึ่งไป เอาว่ะเสียน้อยนะทุกคน เบอร์สองเสียน้อยครับ อีโมจิ Asuna โจมตีถาวรด้วย ขึ้นไปที่ชั้น สี่แล้วนะฮะเอาเรื่องครับโอ้โห มีห้าห้องว่ะเฮ้ยห้าห้องเว้ยใครส่งดาวให้เราเยอะที่สุดเราจะให้เขาเป็นคนเลือกแล้วกันนะฮะว่าเขาอยากให้จะให้เราเปิดช่องไหนดีล่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะเปิดขวาล่างให้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าขวาล่างเขาส่งมาสองคนแล้วก็ดาวเยอะกว่าด้วยนะครับ มา จัดไปขวาล่างนะฮะสาม สอง หนึ่งไปครับ เออกูว่าแล้ว แห้วแดด ขวาล่างยังไม่ได้ว่ะขวาล่างยังไม่มาว่ะมันต้องอีกสี่ช่องอ่ะทุกคนเอาไงบนซ้ายบนซ้ายล่าง ขวาบนหรือว่าตรงกลางดีครับทุกคน เราต้องเปิดขวาบนก่อนว่ะเพราะว่าเขาส่งมาให้เยอะกว่านะฮะมาเราจะเปิดขวาบนนะครับ ขวาบนจัดไปขวาบนจัดไป ขวาบนขวาบนขวาบน สาม สอง หนึ่งไปครับ อดแดก ขวาบนไม่ได้อ่ะ ตอนนี้ผมเสียไป โอ้โหเลขเปลี่ยนหลักแล้วว่ะ จากตอนแรกมีหมื่นกว่าคูปองตอนนี้เหลือ เก้าพัน แล้วเพื่อนๆผมจะโดนสักเท่าไหร่ดีเนี่ยมารอบต่อไปครับตรงไหนก็ได้ที่คิดว่าดีเอาว่ะตองโอเพนว่าจัดมาให้หนึ่งร้อยดาวครับ งั้นผมจะใช้ เทคนิคการสุ่มขั้นสูงเลยละกันนะฮะผมเชื่อว่าเทคนิคนี้เนี่ย ใครๆก็ต้องเชื่อว่ามันดีแน่นอนนะครับเทคนิคนี้ก็คือการ ใช้จิตวิญญาณของนักสุ่มนะฮะ มาดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สามปลาฉลามขึ้นบก สี่ ห้า หกจิ้งจกยัดไส้ไอแอนเจอรี่จักกะจี้หัวใจไอแอนตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ตรงกลางครับมาครับ ตรงกลางครับเรามาดูกันนะฮะวิชาไอแอนเจอรี่จักกะจี้หัวใจของผมจะสามารถ ครอบครอง เจ้า Asuna ได้หรือไม่ ฮึ สาม สอง หนึ่ง เอ้ยเอ้ยเดบาดี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดบาดี้เอาว่ะเอาว่ะ สังหารบอสสำเร็จด้วยการใช้สูตรหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก เอาเรื่องจัด เอฟเฟกต์วิ่งมาว่ะถาวรด้วยฮะเราขึ้นมาที่ชั้นต่อไปแล้วครับ เอาเรื่องจัดนะทุกคน <laughs> เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดเออขนาดใส่ผ้าคาดผมนินจากลับหัวด้วยนะเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ที่คาดผมผิดว่ะ มาผมต้องใส่อีกด้านหนึ่งก่อนเมื่อกี้มันกลับหัวนี่ขนาดใส่กลับหัวแล้วเนี่ยเออมาชั้นนี้นะครับโอ้โหมีห้องเยอะมากเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดห้องเอาช่องไหนดี ช่องไหนดีช่องไหนดี สิริญญานี่เขาส่งมาให้เราสองรอบแล้วเราจะลองเชื่อเขาสักครั้งหนึ่งนะผมผมจะลองเชื่อผู้หญิงดู มาสามสอง หนึ่งบนสุดไป ว่าแล้ว อันแรกมักจะแห้วเสมอ เอาไปเก็บ บนสุดเอาไปเก็บนะ โอเคชีบอกว่าให้เอาตรงกลางพี่ชายจัดไปตรงกลางพี่ชายจัดไปสามสอง หนึ่งตรงกลางครับปั๊บ อ่า อุ่นใจ ได้รูปโปรไฟล์นะฮะเฮ้ยก็สวยอยู่นะรูปโปรไฟล์แต่ว่าผมไม่ได้อยากได้รูปโปรไฟล์ผมอยากได้ skin นะ มาเราจะไปลุยกันต่อครับ
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาม
ซ้ายขวาขวาเลยซ้ายไอ้นนท์ขวา
ระ
อ่ะขวาไปขวาลุยเลยนะสามร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะเว้ยนี่แม่งได้ข้าวหลายวันเลยนะ
ปัจเจกพุทธเจ้าคือกายก็ดีเสวย
เอาไป
นนทการเขาบอกว่าเขาโดนอันสุดท้ายเลยใช่ไหมแต่พอดีนนทการกับผมมันไม่ใช่คนเดียวกันไง ราชาแห่งเกลือคือนนทการแต่ราชาแห่งโชคอ่ะคือผมครับ มาเราไปลุยกันต่อ สองร้อยดาวจากบอมบอมฮะจัดไปอันที่หกอันรองสุดท้ายเลยครับ อันไหนวะอันที่หกรองสุดท้าย อันนี้ปะ อันนี้เหรออันนี้คืออันที่หกปะถ้านับตามเส้นทางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็คืออันนี้ใช่ไหม อันที่หกใช่ปะเพราะว่าเส้นทางมันมาจากทางนี้อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค อันนี้อันที่หกนะครับจัดไปอันที่หกสามสองหนึ่ง ปิดซาวแทบไม่ทันเลยอันที่หก <laughs> ไม่ได้ว่ะมันยังไม่ได้ว่ะโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะแสดงว่าแสดงว่าใครที่ใครที่เงินหนาไม่พอไม่ควรสุ่ม skin นี้นะ อันนี้ก็เจ็บหนักอยู่นะฮะ สุ่มมาสามอันแล้วฟรีๆไม่ได้อะไรดีๆเลย แต่ว่า ลูกผู้ชายอย่างผมอ่ะไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆครับ อืม มา ต่อครับ ต่อไปเอาวันไหนดี เบอร์สอง จัดไปซิลินยาสามสองหนึ่ง อาชิเปรย ไม่ได้อ่ะ เอ้ยมาอีกรอบครับสำหรับตองโอเพนนะฮะอันใดก็ได้ที่ใจพี่ต้องการสงสัยผมต้องใช้วิชาเดิมแล้วครับ วิชานี้นะฮะเป็นวิชาที่สะสมมายาวนานนะครับบอกเลยว่าผมอ่ะของจริง
影分身の術。
โอ้โหแยกร่างมาเป็นสองร่างแล้วครับบอกเลยว่าการสุ่มครั้งนี้เอาจริงจังมากครับนี่ วิชานินจาแยกร่างสุ่มสองตัวเพื่ออะไรวะ ไป ฮึ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ไอแอนเจอรี่จักกะจี้หัวใจไอแอนตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ ไปครับ เฮ้ย ไอเอเดอร์บาดิเอเอเอเดอร์บาดิเอาว่ะวิชานินจาผมว่า แม่งจะโอ้ย สูตรไอแอนเจอรี่จักรจี้หัวใจได้ถึงสองรอบติด สุดยอด เอาเรื่องจัดจัดครับทุกคน โอ้ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะหล่ออีกแล้วอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงว่าสูตรนี้เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะผมไม่ได้ห้ามนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยชั้นสุดท้ายแล้วครับ ผมจะมาจริงจังกับการสุ่มครั้งนี้มากมาย สาม สอง หนึ่ง เฮล ผมว่าแล้ว คือคือจะบอกว่า ระบบของการีน่ามันจะกวนประมาณนี้แหละแรกๆแม่งจะแบบหลอกให้ตายใจอะ หลอกเหยื่อให้ตายใจอะ
A few moments later.
จัดไปวัยรุ่นปับ อ้อแห้ง เฮ้ย ผมมีความรู้สึกแปลกๆว่ะรู้สึกว่ากูต้องหมดกระดานแน่เลยชั้นสุดท้ายเนี่ย <laughs> เออชั้นแรกผมเปิดไปแค่อันเดียวได้เลยชั้นที่สองผมเปิดไปสองอันได้ชั้นที่สามผมเปิดไปสองครั้งได้วู้สองครั้งได้เลยเหรอชั้นนี้ผมเปิดไปสามครั้งได้นะครับส่วนชั้นนี้ผมเปิดไปห้าครั้งได้แต่ชั้นนี้เนี่ยกูขออย่างเดียวเลยขอไม่หมดกระดาน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซ้ำกับนนทการ นะครับ ผมขอไม่หมดกระดานนะสายล่างสุดนะฮะจากหลิวจุ๊บนะครับหลิวจุ๊บจัดไปสาม สอง หนึ่ง ไม่ใช่ มันยังไม่มาว่ะเอาว่ะเหลือห้าช่องว่ะเพื่อนๆว่าผมจะหมดกระดานปะ หายไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย คูปอง เริ่มเริ่มเจ็บหนักแล้วว่ะ เริ่มเจ็บหนักแล้วว่ะ ผมหายไปอีกพันห้าแล้วอ่ะ ขอบคุณสิรินยาด้วยนะคะสิบดาวบอกว่าซ้ายบนสุดก็คืออันนี้ใช่ไหม แต่ว่า killer เขาส่งมาให้ห้าสิบดาวเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเปิดให้คนที่เยอะกว่านะ สี่แยกด้านขวาก็คืออันนี้ถูกไหมผมเข้าใจถูกนะ มา น่าจะถูกแล้วแหละ เดี๋ยวผมขอใช้วิชาก่อนนะ เบิกเนตร เนตรสีขาวครับ ผมมองเห็นทะลุปอโปร่งอันนี้แน่นอน ชัวร์สามสองหนึ่งไปครับ ยัดแค่ เท่ากับผมเสีย skin Asuna ไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก คูปองนะครับ คือเสียน้อยมาก เพื่อนๆ คือแบบเสียน้อยจัดเลยอะโหทำไมมันง่ายอย่างนี้วะทุกคน และตอนนี้นะฮะเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับเราจะมาทำการลอง skill ให้ดูกันว่ามันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแค่ไหนนะฮะ
たとえ千年だって長くないよ。君と一緒なら。
skill หนึ่งครับ โอ้โหดูดิ คือแบบว่าอลังการงานสร้างกว่าเดิมเยอะเลยอะความ คือถ้าเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นี่บอกเลยนะฮะว่ากระตุกแน่นอน
この体が倒れるのは
ท่าสวยจัดอะ
心が折れた時だけ。
ท่าสองท่าสองท่าสอง
なら
ปรับ
私は永遠に立ち続けられる。
หูเฟี้ยวอ่ะ อันเนี้ยค่อยดูเป็น Asuna หน่อย เอ้ย ค่อยดูเป็น Butterfly หน่อยเว้ย เพราะว่าถ้าเป็น Asuna skin ก่อนหน้าเนี่ยมันจะแทงรัวๆใช่ไหมแล้วทำให้งงเว้ย แต่อันเนี้ยคือแบบว่ามัน
サイコンバートの可能性を残すためには
เนี่ยนะ เฟี้ยวอ่ะท่าสองโคตรเท่อ่ะ
消耗戦は避けたい。
สวย เอฟเฟกต์สวยกว่าเดิมเยอะมากนะครับ โอ้ผมชอบท่าหนึ่งมากเลยอ่ะ เรามาดู Ultimate Skill ฮะ กระโดดเข้าไปสับกระบาล เทน ติดปีกด้วย ไปไหน วู้ สวยจัด โอ้ดูดิ กระโดดแล้วมีปีกขึ้นอ่ะ อย่างเท่อะครับ และเวลาไหลนี่บอกเลยนะ เอฟเฟกต์ตะการตานงานสร้างแน่นอน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Asuna skin นี้ผมเสียค่อนข้างถูกนะครับ ใครที่อยากจะลองเสี่ยงดวงก็ไปวัดกันได้นะ เรามาดูเอฟเฟกต์ warp กันหน่อยดีกว่าก่อนจะจากกันไปนะฮะ โอ้แสงขึ้นฟ้าว่ะอ๋อแล้ววิญญาณก็ล่องลอย สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ และในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอา Asuna ไปลง rank โชว์ความโหดให้ชมกัน See you again bye จ้า